บ้านกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาอยู่กับช่อง เอานี่นาแฟมิลี่นะคะ เราจะมาหาสัตว์ในบ้านกันค่ะ
หาอะไรอ่ะ หาอะไรลูก หาสัตว์เหรอในบ้านมันจะมีเหรอ ฮะ นี่นะ
นี่หนูเจอแล้ว
ไหนตัว
เอ้ามัน
ตัวอะไร เอ้าเอ้า
นี่ไง
กดลงใครอุ้ยนายเจอแล้ว
อ่ะนายเจอแล้ว
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยเจอแล้วตัวอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มาน้ำเหรอ
มันจะต้องมีสัตว์มีพิษหรือเปล่าในบ้านน่ะ
ต้องมี
มีหรือเปล่า
เฮ้ย
จิ้งจอก จิ้งจอก อะไรอ่ะ
อูด
อูฐมาอยู่ในบ้านได้เหรอโอ้
อย่าบอกนะว่า
ไดโนเสาร์อยู่ใน
และเรามีอะไรให้ทุกคนดู
สัตว์มีพิษหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ใช่ ไม่มีพิษเลยน่ารักแมวมันคือแมวนี่ไงแมวเหมียว แมวเหมียว
มันคืออะไร
แมวเหมียว
แมงมุม เฮ้ย น้องกลัว น้องกลัวแมงมุม เฮ้ยน้องกลัวแมงมุม เก็บสัตว์ได้เรียบร้อยเลยทุกคน จิ้งจกเหรอแต่ตัวจริงกล้าจับไหม กล้าเหรอนี่นี่อยู่ข้างหลังนี่อ้าวเฮ้ย
เสียงดัง